สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับผมเลือกเอาเกมเวลาเที่ยงคืนครับฟุตบอลลีกของโปรตุเกสนะครับสปอร์ติ้งบราก้าอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอย่างปอร์โต้ครับบราก้าห้าสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอเอสโตริลมา ศูนย์ศูนย์ นะครับอันเดรฮอตาริคาโดฮอตาอาเบลลุยส์เป็นสามแนวรุกในขณะที่ปอร์โต้จ่อคว้าแชมป์แล้วนะครับแปดสิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มปอร์ติโมเนนเซ่มา เจ็ดศูนย์ แถมล่าสุดเพิ่งจะเขี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนตกรอบรองนะครับปอร์โต้เข้าชิงลุ้นดับเบิลแชมป์ครับตัวหลักๆก็วิตินยาฟาบิโอวิเอรานะครับเอวานิลสันยืนหน้าเป้าเหมือนเดิมเกมแรกที่เจอกันปอร์โต้เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ แฮนดิแคปเปิดมาปอร์โต้บุกมาเป็นต่อนะครับสถานการณ์ล่าสุดปอร์โต้นำลิสบอนเก้าแต้มแล้วเหลือสี่นัดครับคือเอาง่ายๆถ้าเกมนี้ชนะแล้วลิสบอนแพ้ปอร์โต้จะเป็นแชมป์แต่ผมมองว่าการมาเยือนบราก้าไม่ง่ายครับสถิติที่ผ่านมาบราก้าไม่เคยยอมปอร์โต้อยู่แล้วครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอสูงมากนะครับสกอร์ที่เป็นไปได้ผมว่าจะจบด้วยการแบ่งแต้มเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับดังนั้นเชียร์บอลรองอย่างบราก้าเจ้าถิ่นนะครับคอนเฟิร์มครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้ครับคือวันจันทร์นะครับไปกันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี Monday Night ครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีอันดับสิบซาซูโอโลครับพบอันดับสี่มาลายยูเวนตุสนะครับซาซูโอโลชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับส่วนยูเวนตุสชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มก็ถือว่าพอๆกันแต่ว่า head to head ยูเว่ดีกว่าชัดเจนนะครับห้าเกมล่าสุดที่ดวลกับซัสซูโอโลยูเว่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้แค่เกมเดียวนะครับตัวผู้เล่นครับซัสซูโอโลวันนี้เล่นในบ้านจานมาโกเฟรารี่นะครับมักซิมโลเปสและจาลูก้าชามาก้านะครับส่วนยูเว่ครับมีมาตาสเตลิกเปาโลดิบาล่าและดูชานวลาโฮวิชนะครับ คู่นี้ยูเวนตุสบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮทันทีแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งแนะนำอยู่แล้วพวกเขาจำเป็นจะต้องชนะในเกมแบบนี้เพื่อจะลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแอบลุ้นแชมป์เล็กๆบางๆในช่วงท้ายฤดูกาลต่างจากซัสโซโลที่ตอนนี้ลอยตัวแล้วไม่ตกชั้นแล้วก็ไม่ได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปใดๆเพราะนั้นความมุ่งมั่นยูเวนตุสดูดีกว่านะครับวันนี้สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับยูเวนตุสบุกชนะซัสโซโลได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เด็ดเจ๊ดำมองทีเบียนครับไอ้ม้าลายยูเวนตุส ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับติดตามพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้หนึ่งคู่ในเรื่องมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีสองตรงเราไปดูเกมที่เซลเฮิร์สปาร์คกันครับคริสตัลพาเลซครับทีมอันดับสิบสี่เจ้าบ้านนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับสิบหกโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับคริสตัลพาเลซชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้ทางนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางลีดส์เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะวัตฟอร์ดมาสวยงามสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับคริสตัลพาเลซแนวรับจะมีทางโยคิมแอนเดอร์เซนครับตรงกลางคอนเนอร์กาลาเกอร์หน้าเป้าก็จะเป็นทางวิลฟรีดซาฮาครับส่วนทางลีดส์ยูไนเต็ดข้างหลังเลียมคูเปอร์ครับตรงกลางราฟินยาปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางแดเนียลเจมส์ครับก็ต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซของแพทริกเวล่าอยู่ๆเขาตกลงมานะครับมาดีๆแล้วก็มาแพ้สามเกมติดๆดูรูปเกมจากเกมล่าสุดที่เล่นกับนิวคาสเซิลนี่ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะฮะต้องมาเจอกับทางลีดส์ที่พอเจสซี่มาร์ชเข้ามาทำทีมเนี่ยทำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าพวกเขาสถานการณ์หนีตายยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ยังต้องการทุกแต้มเพื่อจะอยู่รอดในซีซั่นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วครับพาเลซอยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจแล้วลีดส์กำลังมั่นใจวันนี้ผมมองว่าอย่างน้อยลีดส์จะบุกมาแชร์แต้มได้ครับพรุ่งนี้ผมว่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆเนี่ยก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดมีพวกเราสามประสานคอยเปิดป้อนข้อมูลดีๆคุณจากตรงนี้ทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ